เล่าเรื่องสนุกสนุกกันต่อครับ คลิปยาวๆยังไม่เสร็จ คือได้ยินข้างบ้านเขาทะเลาะกัน บ้านนี้น่าจะผัวใหญ่ ได้ยินเสียงตะคอกใส่เมียดังลั่นว่ามึงเป็นเมียฟังไว้ ครูเป็นผัวเป็นหัวหน้าครอบครัว มึงเป็นเมียอย่ามาขึ้นเสียงกับครู เพราะว่า ครูกลัว อันนี้เตือนภัยกับสำหรับพวกที่ใช้โทรศัพท์เข้าดูเว็บโปดูหนังโป๊บ่อยๆ โทรศัพท์คุณจะรวน
แล้วก็ฟัง
ระวังไว้ด้วย
นะครับเตือนด้วยความหวังดี
<laughs> ฟังเรื่องนี้กันต่อครับ สมชายและก็สมศรีเป็นสามีภรรยากัน คืนหนึ่ง สมศรีได้ยินเสียงสมชายละเมอร้องไห้สะอึกสะอื้น จึงปลุกสามีและถามว่าฝันอะไร จึงร้องไห้หนักอย่างนี้ <laughs> สมชายบอกสมศรีว่าฝันว่าได้แต่งงานใหม่ สมศรีก็บอกสามีว่าก็ไม่ดีเหรอในเมื่อแกก็อยากมีเมียใหม่ตั้งนานแล้วแล้วจะร้องไห้ไปทำไมอีก <laughs> สมชายยิ่งร้องไห้หนักขึ้นแล้วก็เล่าต่อว่า <laughs> ก็ตอนส่งตัวเจ้าสาว <laughs> พอครูเปิดผ้าคลุมหน้า มันก็ยังเป็นเมืองอยู่นะเซ <laughs> นี่ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ได้ตายครั้งแรก <laughs> ทีหน้าทีหลังก็อย่าตายอีกนะตายครั้งเดียวพอตกใจหมดเลย <laughs> อันนี้หลวงปีนะหลวงปี <laughs> หญิงสาวสวยสามีเพิ่งตายเป็นแม่ไม้ป้ายแดงวันนี้ไปใส่บาตรกับหลวงพี่รูปงามแต่อาหารเป็นอาหารปักใต้พอใส่บาตรเสร็จแล้วจึงถามหลวงพี่เป็นภาษาใต้ว่า ฉันเป็นไม้ซึ่งแปลว่ากินเป็นหรือเปล่า <laughs> หลวงพี่กลับตอบว่ารู้แล้วและซึกต่อใดก้อยไล่กันนะโยม <laughs> ซึ่งแปลเป็นภาษาภาคกลางว่ารู้แล้วแหละซึกเมื่อไหร่ก้อยลายกันนะโยม <laughs>